เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาณวัดบ้านขุน ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้จัดพิธีมอบผ้าไตรแด่ยุวธรรมทายาทและประกอบพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในรุ่นนี้มีผู้เข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณรจำนวนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รูปค่ะ กิจกรรมเริ่มต้นด้วยยุวธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะประธาน คณะเจ้าภาพ กัลยาณมิตรผู้ปกครองและสาธุชน ได้พร้อมเพรียงการเดินเวียนประทักษิณรอบเจดีย์สวรรค์วัดบ้านขุน ด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธานะคะ ก่อให้เกิดความรู้สึกปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่มาร่วมพิธีในวันนั้น จากนั้นค่ะเป็นการประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครองก่อนที่จะเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณร พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้มอบผ้าไตรคุณธรรมให้กับยุวธรรมทายาท ส่วนผู้ปกครองก็ได้มอบผ้าไตรให้กับยุวธรรมทายาท นับว่าเป็นภาพแห่งมหาปิติเป็นอย่างยิ่ง และเป็นภาพประวัติศาสตร์อันงดงามอีกวันหนึ่งที่คณะเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชนได้มาทำร่วมกัน แล้วก็ได้มีโอกาสสนับสนุนการบวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และได้สนับสนุนให้เยาวชนได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น จากนั้นค่ะยุวธรรมทายาทได้เข้ารับการบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสังวรสิทธิโชติ วิชาญอิทธินาโค เจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน เป็นพระอุปชา โดยมีตัวแทนยุวธรรมทายาทถวายดอกไม้ผ่านธูปเทียนแพเครื่องสักการะแด่พระอุปชา พร้อมกันนี้ยุวธรรมทายาทก็ได้กล่าวคำขอบรรพชา และเข้ารับการคล้องอังสะ ก่อนที่สามเณรจะได้กล่าวคำขอไตรสรณคมและขอศีลสิบ ส่วนพระอุปชาได้ให้ศีลและถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันค่ะ สำหรับการบรรพชาสามเณรครั้งนี้วัดบ้านขุนจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินกิจกรรมมาถึงวันนี้เป็นรุ่นที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ทำมาตลอดต่อเนื่องเป็นไปเพื่อการปลูกฝังด้านศีลธรรม ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มุ่งเน้นให้เยาวชนรักความเป็นพุทธศาสนิกชนที่สมบูรณ์ และได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนการบวชสามเณรที่วัดบ้านขุนแห่งนี้มาอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ